มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กับน้องแตงกวาอายุ ยี่สิบแปด วันนะครับโห หลังจากเดินทางไปต่างจังหวัด สักหกวันนะครับ ทิ้งน้องแตงกวา โอ้ก็เลยเป็นสภาพ เลื้อยๆกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง รีบมาครับ รีบมาอย่างแรกเลยครับสำหรับแตง ยี่สิบหก วันนะ มาใส่เชือก เส้นกลางนะครับ เพราะว่าจะรับน้ำหนัก ของเถาแตงแล้วครับ ตอนนี้ต้องอ ตอนใส่เชือก ต้องยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องแตงทะลุทะลวงมาแล้วเลยครึ่งค้างมาแล้วครับ แล้วก็สูงจากพื้นที่เกษตรกล้วยๆปลูกมานะครับ ก็ประมาณเมตร อ่าเมตรสามสิบแล้วนะประมาณนั้น นะวันนี้ก็ต้องมา รีบนะครับ อย่างแรกเลย ดึงเชือกนะครับ เส้นกลางนะเพื่อให้ตึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะใช้อ่าแบบแปลงที่ขึงด้วยสลิงเป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ ตัวสลิงตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ อ่าเราจะใช้สลิงแทน อ่า เสาไม้ไผ่นะครับ เท่ากับว่าทั้งสลิงเอ้ยทั้งเชือกอ่าเส้นกลางเอ้ยเป็นตัวที่สำคัญนะครับ ที่มาคอยรับน้ำหนัก ไม่ให้น้องแตงเอ็นนะครับถ้าหรือว่าตะข่ายของน้องแตงเอ็นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดึงปุ๊บ น้ำหนักของเถาแตงที่เกาะตะข่ายจะทำให้น้องเอ็นโยกเออน้องแตงโยกมาตามลมครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เกษตรกล้วยต้องรีบสถานการณ์ด่วนครับในการ ดึงเชือกกลางนะครับ แล้วก็พร้อมกับการเก็บยอดนะครับ การดึงเชือกกลางนะครับ ก็ วัดประมาณกลางของเสาที่เราปักอยู่นะครับ กึ่งกลางของเสาที่เราปักอยู่แล้วทำการตอกตะปูนะครับ ระหว่าง กึ่งกลางระหว่างเส้นบนนะบนสลิงเส้นบนกับ เส้นล่างนะครับ ก็ถือว่า ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็เราเห็นละนะครับ กับผลผลิตที่จะออกมา ในไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ก็ ต้องเตรียมพร้อม เตรียมความพร้อมกันหน่อยครับ ดอกแตงกวาก็จะเริ่มบานแล้วครับ บานบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบานครับ ดอกไหนที่อยู่ด้านล่างโซนด้านล่างก็จะบานก่อนนะครับ บางลูกก็อาจจะเท่ากับหลอดกาแฟแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่า มาอัปเดตนะครับ ที่หายไปจากแปลงแตงกวานี่หลายวันเนื่องจากไปติดภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ ฝากให้เพื่อนๆดูแลเปิดน้ำนะครับ แล้วก็พ่นฮอร์โมนไปแค่หนึ่งรอบนะครับ โดยอาศัย เพื่อนแล้วก็เสียเสียเบียร์มาพ่นฮอร์โมนให้หนึ่งรอบนะครับ วันนี้เช้านี้ก็เลยรีบจัดเลยนะครับ มาพ่นฮอร์โมนเพิ่มนะครับ อ่า นี่ครับการปลูกแตงครับทิ้งไม่ได้เลยต้องบอกว่าทิ้งไม่ได้ครับไปก็แบบห่วงๆครับ ไปห่างๆแล้วต้องมาห่วงๆนะครับตอนนี้ หลังจากที่ กลับมาถึงแล้วนะครับต้องมาสังคายนานะครับ แขนงแตงนะครับที่เริ่มจะยาวนะครับเริ่มจะยาวเริ่มจะเอนนอนนะครับ ก็มามัด ยอดใน step ที่สองนะครับ อ่า step ที่สองกับ step ที่สามนะครับเพราะว่า ก่อนที่ลูกแตงจะโตนะครับมันก็จะ ก่อให้เกิดปัญหานะครับอย่างนี้ตอนนี้แตงก็เท่านี้อยู่ ลูกก็เล็กๆพร้อมติดดอกนะฮะ แบบนี้อยู่นะครับก็ยัง ทันอยู่นะครับในช่วง สองสาม วันนี้นะครับในเจ็ดร่องเจ็ดแถวนะฮะ อ่า
นี่สาเหตุที่ไม่ควรทำเยอะ
อ่าใช่ครับ จ่าแจ้บอกว่าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ไม่ควรจะทำเยอะถ้าเราทำไม่ทันหรือ อ่าเป็นสาเหตุถ้าเราไม่สะดวกมือไม่ว่างนะติดภารกิจไปต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างเงี้ยฮะ อ่ามันก็จะทำให้เกิดผลกระทบผลเสียกับน้องแตงกวาเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็เจอปัญหาอยู่หลายๆอย่างนะครับสำหรับที่ไม่อยู่ ห้าหก วันนี้ครับ อย่างแรกก็คืออย่างท่านผู้ชมเห็นนะครับ อ่า แตงกวาเถาจะเอ็นมานะครับรับน้ำหนักมาอีกฝั่งหนึ่งเนื่องจาก ลมแรงนะครับลมแรงก็จะพัดตะข่าย น้องแตงจะเอ็นมาฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าเรายังไม่ยึดเชือกกลางนี่เองนะวันนี้เกษตรกล้วยก็มายึดนะครับอย่างแรกอย่างที่สองแขนงที่ยาวนะครับบางบางแขนงก็ นอนพื้นนะครับ อ่าบางแขนงอันนี้เป็นยอดแม่นะครับที่เอ็นนะครับนอนพื้นนะครับก็ต้อง รีบเก็บนะครับก่อนที่เกิดความเสียหายมากกว่านี้นะครับ นอนพื้นนะครับส่วนน้องแขนงที่ออกมา ก็เริ่มยาวฟุตกว่าสองฟุตอย่างเงี้ยครับก็ต้อง รีบเก็บมันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนที่เกษตรกล้วยต้อง ทำมานะฮะหลังจากที่ไปรับลมหนาวนะครับ ทั้งเหนือทั้งอีสานมาแล้วครับ หกวันเต็มนะครับเอาหวัดมาด้วยนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดที่จะมาเที่ยวในวันสองวันหาเกษตรกล้วยนี่ก็ <laughs> ต้องทิ้งระยะกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เกษตรกล้วยเป็นหวัดนะครับเป็นไข้หวัดนะครับ เออนะครับถือว่า หายใจทางปากครึ่งจมูกครึ่งอยู่ในนี้นะครับ เจ็บคอนะฮะ ก็ตอนนี้สาวแจ้ก็กำลังทำการมัดยอดอ่านี่ก็ถือว่ามาอัปเดตเรื่องราวการทำแตงกวานะครับแล้วการทำแตงกวานั้นนะครับก็เป็นคำเตือนนะครับ อย่าทิ้งขว้างหรืออ่าอย่าละทิ้งเขาหนึ่ง เกินสามวันนี้เห็นผลนะครับแต่เกษตรกล้วยหกวันนะครับผลก็เลยเห็นชัดๆแบบนี้นะครับ ต้องมาแก้ไขนะครับ อ่าแก้ไขแต่เรื่องปุ๋ยนะเราก็ยังให้อยู่สม่ำเสมอนะครับเนื่องจากมีทีมงานคอยดูแลให้นะครับเรื่องฮอร์โมน ก็เว้นช่วงนิดนึงนะครับ ปกติแล้วหกวันนี้ต้องฉีดสามครั้งนะครับเราฉีดไปหนึ่งครั้ง นะครับก็ ถือว่า อ่าเบาไปนิดนึงนะครับผมแต่การเจริญเติบโตใน step อ่า ของการเข้าสู่อ่า ช่วงต้นแม่ที่จะออกลูกนะวัยเจริญพันธุ์แล้วนี่ครับก็ถือว่าตอนนี้ก็โต ตามตามตามวัยเขานะครับ อาจจะงักเรื่องลมหนาวนะครับเราสังเกตว่าช่วงลมหนาวนี่ข้อของเขาจะสั้นลงมานะครับจากปกติแล้ว ช่วงข้อนะครับ ของน้องแตงกวานะครับช่วงอายุยี่สิบกว่าวันนี่ครับช่วงข้อเขาจะยาวนะครับ ก็ประมาณสักสิบเซนนะครับ ประมาณสิบเซนขึ้นไปนะครับแต่วันนี้ช่วงลมหนาวเราจะเห็นได้ชัดๆนะครับ ข้อของน้องแตงกวาจะสั้นลงนะฮะเนื่องจาก การชะลอต่อชะลอตัวเรื่องความหนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่า ความหนาวนี่ก็เป็นผลนะครับที่ก่อให้เกิด การชะงักของน้องแตงกวานั่นเองนะครับ ดังนั้น ก็ต้องเสริมด้วยน้ำตาลทางด่วนนะครับน้ำตาลทางด่วนเพื่อช่วยให้น้องแตงกวาได้รับสารอาหารโดยด่วนนะครับเนื่องจากอากาศนะครับแล้วก็แสงที่ไม่เพียง ก็แสงไม่ค่อยเพียงพอนักกับสำหรับฤดูหนาวนะครับเนื่องจากว่าอากาศนะครับทำให้มีมีเมฆมีหมอกนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเก้าโมงแล้วครับ ก็บรรยากาศคล้ายๆกันทุกภาคเลยตอนนี้ไปเหนือไปอีสานมาเมฆหมอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เท่าว่า พี่น้องเกษตรกรครับต้องเตรียมตัวในการดูแลน้องแตงกวาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การดูแลน้องแตงกวาในหนาหนาวนะครับบางช่วงก็อาจจะหนาวนะฮะแล้วก็แสงน้อยนะครับเราก็ต้องมี น้ำตาลทางด่วนนะครับเพื่อ เสริมนะครับให้น้องแตงกวาได้มีอาหาร นะครับเนื่องจากเขาสังเคราะห์แสงได้น้อยเนื่องจากไม่มีแสงแดดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ติดต่อติดผ่านทางเกษตรกล้วยมาได้ครับก็มีอยู่มีสามารถแนะนำนะครับหลังไมค์เนาะ หลังไมค์นะครับนี่นะครับการปลูกแตงนะครับในแต่ละช่วงในแต่ละเวลาในแต่ละฤดูนะเกษตรกล้วยเลยถึงบอกกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทางบ้านเลยว่าไม่เหมือนกันนะครับเราจะเอาสูตรตายตัวเป๊ะๆไม่ได้นะครับเราจะเอาสูตรตายตัวไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาดูสถานการณ์ดินฟ้าอากาศในแต่ละช่วงในแต่ละฤดูในแต่ละวัน นะมันมันก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับ มันเท่ากับว่าไม่มีผิดไม่มีถูกกับทฤษฎีในการปลูกแตงกวานะครับก็ ก็เป็นทฤษฎีโดยรวมๆแล้วกันครับว่า ให้ปุ๋ยให้ยาให้ฮอร์โมนประมาณนี้พอถึงหน้า ฤดูกาลอ่า อ่าแต่ละฤดูเนี่ยฤดูฝนหรือฤดูหนาวนะครับ ก็ค่อนข้างจะ แปรปรวนนะอากาศจะแปรปรวนเราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนนะครับสถานการณ์ นะที่ มันเปลี่ยนในตาม แต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับผม ปีนี้ก็คงไม่เหมือนปีหน้าปีหน้าก็คงไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละปีนะครับฉะนั้นการดูแลน้องแตงกวาเราก็ต้องมาใส่ใจ ละเอียดละเอียดนะครับบอกมาเลยละเอียดสองตัวเลยครับละเอียดละเอียดกับการดูแลเขาสักนิดนึงนะครับผม หนึ่งเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างเจริญเติบโตไว นะครับการเปลี่ยนแปลงก็ไวตามนะครับถ้าเราช้านะครับ ผลผลิตมันก็จะ drop ตามนะครับผมอันนี้เกษตรกล้วยไม่อยู่หลายวันนี้ก็รู้เลยว่าตอนนี้ ผลผลิตต้อง drop ลงเนื่องจาก การแปลงเพศน้อยลงนะครับแล้วก็มีเกสรตัวผู้นะฮะ อยู่บ้างแล้วก็มีเพิ่มสลับกับตัวเมียนะครับนี่ฮะอย่างสังเกตได้เห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะฮะแล้วก็ตัวตัวเมียตัวผู้ตัวเมียนะครับ เนื่องจากเรา แปลงเพศไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก็ เห็นปัญหานะครับวันนี้ก็เดินมาสำรวจก่อนในช่วงเช้าๆว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังในกิจกรรมวันนี้ของเกษตรกล้วยๆนะครับ ก็มาสังเกตก่อนเลยว่าสถานการณ์ของน้องแตงกวาที่เราไม่ได้ดูแลมาหกวันนี้ เป็นอย่างไรต้อง ดูแลตัวไหนก่อนและตัวไหนหลังก็ต้องบริหารจัดการเวลานะครับ ส่วนรุ่นพี่ทั้งสองรุ่นใน step ที่หนึ่งที่สองตอนนี้ก็เห็นไหมครับ เป็นสีเหลืองทองอารามแห้งหมดแล้วนะครับเราทำการ ฆ่าเชื้อนะครับฆ่าแมลงนะครับไป ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ทำการ ตักดินตักหน้าดินแล้วก็พรวนดินนะฮะ ก็ถือว่าเดี๋ยวเราจะมีการปลูกซ้ำในแปลงเดิมให้ท่านผู้ชมได้ดูในช่วงฤดูหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ปลูกต่อเนื่องใน step ที่สามของเกษตรกล้วยๆนะครับก็พูดถึงเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรา มาดูมาอัปเดตติดตามกันนะครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยๆขออนุญาต ภารกิจก็คือเก็บเถาแล้วก็ดึงเชือกนะครับเชือกตัวนี้นะครับพี่น้องก็คงได้เห็นหลายๆคลิปแล้วเนาะก็คือดึงเชือกเส้นกลางนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับเพื่อรับน้ำหนัก ของ แตงกวานั่นเองนะครับตัวนี้วันนี้เกษตรกล้วยต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสาวแจ้สวัสดีจ้า อ่า
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยสาวแจ้กำลังด่วนเลยนะครับ หลังจากไปเที่ยวมาแล้วนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆในการปลูกแตงกวานะครับใน step ที่สามในพื้นที่หนึ่งไร่ในการปลูกครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ
เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ